สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ C400X นะฮะรถคันนี้จดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ 13,000 กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวครับสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ่ะมาชมมาเลยครับ มาครับมาดูครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมานะครับ 13,310 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับอันนี้ครับอันนี้เป็นจอแบบ TFT นะฮะสวยใสนะครับต้องบอกว่าหน้าจอเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับกรอบเรือนไมล์สวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างไม่มีแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้งานได้แบบว่าครบทุกฟังก์ชันนะฮะอันนี้ครับไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับมาครับในส่วนของฝาครอบแฮนด์ด้านบนโลโก้อยู่ครบครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือแตกร้าวประกับคันเร่งครับไปครับประกับไฟฟ้าตัวหนังสือครับไม่มีเรือนรางนะครับเมนูต่างๆสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับคันนี้มี hot grip หรือว่าอุ่นมือมาให้ด้วยตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับมือเบรกฝั่งซ้ายเดิมมือเบรกฝั่งขวาเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางชุดคอนโซลด้านล่างครับนี่ครับปุ่มสตาร์ทคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะฮะนี่ครับคอนโซลด้านล่างสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนสติ๊กเกอร์ warning นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบฝาถังน้ำมันสวยครับไม่มีรอยเลยฮะมาดูครับนี่โอ้โหเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับ นะครับเป็นสี two-tone ครับดำสลับแดงแบบนี้ครับนี่ฮะเดินได้นะครับสวยงามครับไม่มีต้องบอกว่าไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะฮะที่จับด้านข้างสวยครับไม่มีรอยที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับ rack พร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งจาก โอยาบันนะฮะนี่ครับขออภัยครับนี่จากแชสนะครับเป็นรุ่น SH48 ขนาด 48 ลิตรนะครับนี่ฮะให้กล่องหลังแชสมาด้วย ด้านหน้าครับคันนี้เป็นชิวหน้าเดิมนะครับติดรถมาจากศูนย์ครับน็อตเดิมทุกตัวครับโคมไฟหน้าสวยครับเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะฮะนี่ครับไม่แทบไม่มีรอยหินหรือว่า รอยแตกร้าวไหลงามไม่มีครับปากนกสวยนะครับบังโคลนหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับเป็นยางเบิกใหม่ครับเป็นยางชุดที่2แล้วนะครับสภาพที่ประมาณ 90% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับมาดูครับเป็นแค่รอยจริงๆครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับมาถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะฮะ มาครับซับฟลิงด้านในครับแนบสนิทชิดทุกจุดครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ LED ครับแฟริงด้านขวามาดูครับไม่มีรอยนะฮะโลโก้ BMW อยู่ครบนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเลยนะฮะ ยางพักเท้าครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับไฟริงด้านขวาครับมาดูครับนี่ฮะ ไม่มีรอยนะครับโลโก้ C400X ตรงรุ่นครับนี่ฮะไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแน่นอนครับมาดูครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ นะครับแห้งๆใสๆครับไม่มีรอยนะครับพักเท้าหลังนี่ยางเต็มนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง นี่ครับอัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยครับ โอ้โห มาครับผมจานเบรกด้านหลังครับนี่เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับคราวนี้ยังคงเป็นโช้คหลังเดิมนะครับขอบล้อด้านหลัง ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังนะครับเบิกใหม่ชุดที่2สภาพอยู่ที่ประมาณ 95% ก็คือพูดง่ายๆว่าเกือบเต็มนะฮะ บั้นท้ายเดิมสวยครับโลโก้อยู่ครบไฟท้ายเดิมนะฮะศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นแน่นอนครับมาจากจังหวัดชลบุรีรับซื้อทั่วประเทศนะครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยล้มแปะนะครับนะฮะนี่กล่องด้านข้างไม่มีรอยนะครับแฟริ่งฝั่งซ้ายครับมาดูครับไม่มีรอยล้มล้มแปะแตกร้าวเช่นเดียวกันยางพักเท้าฝั่งซ้ายครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสวย ไม่มีรอยครับมาดูครับขีดข่วนแตกร้าวไม่มีครับ โลโก้ BMW อยู่ครบครับ ซับฟลิงด้านซ้ายครับมาดูครับด้านในแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับเหมือนเคยครับกระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าครับฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะฮะเครดิตดีฟรีดาวครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับที่สำคัญ ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบนะฮะถ้าคุณมองหา C400X ตอนนี้เรามีแค่คันเดียวครับรีบมาครับคันนี้ครับบอกเลยว่าราคานี้ ต้องบอกว่าไปไวแน่นอนแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ